บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจบ่ดี ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนความพอ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อ มี ซอยกันลองในเด้อจ้า
แม่น้อยคนดี
บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ้งอิงคนนี้ไม่เหมือนพระพร ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักโต ให้มันให้แก่น จากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่ง ไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลงมา เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ องค์ได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลงมา เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสงแสงแสง แสงตะเวนจ้า
สิมาสู้กับเธออย่างคะ
จากนามาหกปี มาเป็นกะลีกะบ่ได้สีคือเก่า ขายของอยู่นี่ขายบ่ดีน้องสิเศร้ากลับเมื่อบ้านไปรับจ้างเกี่ยวเขา ได้เงินมาน้องสิเอาไปซื้อเหล้ากินได้เมาเมาเราให้เขาตี ยังไม่จบ
ว่า
โอ้ยประกันสิ้นคอย
เบิ่งเนี่ย ลูกกูให้จนร้องเพลงบ่ถือก
เป็นยังละลา
ลูกลาอันถือถือ
บ่เป็นหนาเยอะเบิดละบ่
ผมเนี่ย ว่าแม่นมามา
เฮ้อ เลย แมตช์นี้แมตช์เดียว
เออแม่นนี้แบบ ผมชอบอะลูก อันเติมแน่นี่เติมแน่นานนั่น
มาหลามา
เออ
มันอะไรเงี้ยได้ลูกเด้อเอาอีลา
เนี่ย
เป็นยังน้ำตาหนูคืออะไรลูก
แม่มานะแม่ต้นน้ำ
เออว่าได้ลูก
ว่าจังไรลูก
อีลาพ่อดราม่าหลายลางเทื่อลาก็ท้อเด้แม่
เราเรื่องดราม่านี่ มันเสียที่ดีตัว
เสมียน อย่าบอกแต่หนูเลยลูกแม่ร้องแม่ร้องเพลงผิดคำเดียวด่ากูทั้งประเทศ
เออ แต่ว่าทอง อุ้งอิงลูก บ่แม่นหยังดอก ถอได้เด้แต่อย่าถอย เหมือนที่เข้าว่าน่ะล่ะลูก ยิ่งสูงนั่นมันก็ยิ่งฮ้อน
เออเอาแม่บ่แม่นยิ่งสูงยิ่งหนาวติจ้า
ว้าย เบิ่งแม่แต่งตัวเนี่ยสิมาหนาวหยังแต่แม่ย่างขึ้นมาเนี่ยฮ้อนว่าสั่นกูน่ะเบิ่งที่ละพัด
นมก็บ่มี
เออ
จักว่าอย่างดอก
นมบ่มีก็มีอยู่หัวนม
ลูกฟังแม่เด้อ
เออ
เป็นกระเทยจำไว้อย่าหยุดสวย ถึงมีควยมีกระดองต้องแต่งหญิง เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง ยืนแอบนิ่งหากินแต่ผู้ชาย ขอเสียงนะคะ อุ้ยมาหลายแท้อันขอเงินแน่
ของเงินน่ะคือสิยากอยู่
อีหล่า
จ้า
คนเท่าน่ะมันหักว่าคือกัน
แม่น
คนที่เขาหักเขาก็มี คนที่สั่งเขาก็มี
สร้างหลาย
ปกติคนที่สั่งหลายกว่าคนหัก อุ้ยบ่แม่นคนหักเขาหลายกว่าคนสั่ง เขาเห็นหน้าที่ของเขาดีที่สุดอีหล่าคนที่เขาหักเขาเขาจะได้หักเขาเพิ่มขึ้น คนที่เขายังบ่เปิดใจหักเขาเขาอาจจะเปิดใจหักเขาก็ได้หนู
ขอบคุณแม่ทั้งสองเด้อจ้า
จ้ะ
ลาสิตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและสิบ่หยุดพัฒนาจ้า
เศร้าไห้เนี่ย เราเพียงมาถือซื่อๆกับไห้เงือกเงือกโอ๊ย
แม่กันอุ้งอิง
เออ
จ้า ฮ้อนบ่นี่พัดลม
เออ
นี่เพลงนี้เลย เจ็บท้องบ่ลูก
เออมือนี่พ่เจ็บท้อง
ลาเล่น เดี๋ยวมื้อนี้ลงคอนเสิร์ตอีหลากลับไปพักผ่อนเลยเด้อเพราะว่ามื้ออื่น
อย่างแม่
เอื้อโจสิพาไปศาลแม่ฮันนี่ไปแต่เช้า
เอ้ย
เออเย็นคือกัน
เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนเลยยามมื้อเว้นก็ไปงานยามมื้อแลงก็มางานอีหลาต้องหาเวลาพักผ่อนหลายๆเด้
โตเท่านี้คือแห้งหลายแท้เออพลังหลายอีหลี
ไปจับเลขว่ะจ้ะแม่นไปจับเลข อันนี้แล้วคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เออ
พัดลมจ้ะ
พะลุง
ถือเอาแน่ถือให้ดูแล้ว
โอ้ย
ว่าเจ็บท้องตัวมือนี่
เจ็บปะลูก
บ่
แสง
เสียง
แสงโอ้เจ็บท้อง
เอาไปไป
มือนี้รวยมือนี้รวยได้ มือนี้รวยมือนี้รวยได้ เด็กงามเจ้าพี่แมงตำแหน่งขายโรตาลีที่ทำงานว่ามีเก้าอี้อาเส้นดังดีทางบันไดเดินทางมาจากเมืองหนาวที่ไฟเขาอีสานแดนไกลอำเภอวังสะพุงเด้อไอคอยเป็นสาวไทยเลยคอยเป็นสาวไทยเลย
เออเล่นได้เห็นไทยนาแล้วบนเคยเป็นโสดจากบ้านเมืองเลยลำทางไม่เคยขายลอตเตอรี่ให้คนละลีเข้ามาให้ทางคนได้เป็นเศรษฐีพอเจอสักครู่ดอกนี้แม่มาขันที่ซื้อเลยเลยเลยแม่มาขันที่ซื้อเลยรวย
วันนี้รวยวันนี้รวย เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้ค้านอย่างเพียงยังอ่านแล้วบ่เคยบ่เคยสั่งมือเคยอุ้มมากาจะให้แล้วงาบ่อุ้มแผงต่อเลย อุ้มแผงขายลอตเตอรี่เราไปทุกที่จนผู้คนคุ้นเคย มาแล้วคือเศร้ามันเลยวันมือที่เคยจะพ่อกันเทื่อนึง วันที่หนึ่งขอให้มีโชควันที่สิบหกขอให้ดวงถึง ไปดูโซเชียลสี่ล็อกจนสิ้นที่จะได้เงินร้อยหนึ่งเหงาใจอยู่ในซอกตึกสูงขึ้นในเมืองกรุงสูงกับภูกระดึงเราวันเสียงฟ้าห้องตึงสิกับภูกระดึงไปเฮ็ดหน้าคือเก่ารอฟังเสียงฟ้าห้องตึงสิกับฟังสะดุ้งไปเฮ็ดหน้า